ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่สายฟรี X โปรตุเกสครับผมคลิปนี้ EP ที่ 7 ครับ EP ที่ 7 เลขนำโชคเลข 7 เนี่ย มันต้อง CR7 นะ ถ้าเกิดว่าคิดถึงโปรตุเกสครับ แต่ล่าสุด CR7 ของเราฟันกำไรเรียบร้อยครับแหมจะบอกว่าฟันกำไรมันก็ไม่ถูกคุณผู้ชมครับ ด้วยความที่โดปีนี้มันเป็นโดแบบว่าปีกองหน้าคุณผู้ชม ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเทียบกับยูเซบิโออ่ะมันเก่งไม่เท่ายูเซบิโอครับแต่ใจผมอะทำโปรตุเกสทั้งทีเนี่ยยังไงก็ต้องมีครับสำหรับ CR7 ครับและนี่เลยครับผมสำหรับ CR7 ของเราครับผมนะผมจำได้แม่นเลยครับว่าผมซื้อเนี่ยราคานี้เลยครับ 11 ล้านล้านครับแต่พอเรามาขายเนี่ยแหม่ขาดทุนแน่นอนคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตรับมาก่อนครับผมนะสำหรับ CR7 ครับปึ้งมาเราจะได้ 8.8 เท่ากับว่าเราจะเสียไปเนี่ยประมาณ 2.2 ล้านล้านเลยนะคือสายฟรี 2 ล้านเนี่ยแหม่ขาดทุนเยอะอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมครับแต่ไม่เป็นไรผมมีเหตุผลคุณผู้ชมเดี๋ยวรับมาก่อนคุณผู้ชมฮะรับมาเลยครับเบ็ดเสร็จเงินเราจะขึ้นมาที่ประมาณ 10.3 ล้านล้านครับและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงจะเปลี่ยน CR7 ครับอย่างที่ผมบอกว่าผมจะให้มี CR7 ในทีมอะและการที่ผมเอา UCBO ขึ้นหน้าเนี่ยผมเลยต้องการ CR7 เวอร์ชั่นปีกคุณผู้ชมล่าสุดบัลลงดอร์เนี่ยจาก 20 ล้านที่มัน bug ครับปัจจุบันราคาไม่ bug แล้วฮะคือ stat อะบอกเลยว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยครับคุณผู้ชมดู stat ครับผมนะฝั่งนี้จะได้ยืนตำแหน่งด้วยความที่เขาเป็นกองหน้านะครับมีส่งสั้นครับผมนะที่เหลือเนี่ยอะประมาณนี้เลยครับฝั่งด้านซ้ายคือแบบว่ากินขาดเลยครับแล้วราคาเนี่ยถูกกว่าด้วยครับคือถ้าจะให้ผมซื้อตอนเนี้ยทุกอย่างมันจะจบเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนฮะและนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ซื้อ CR7 ครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาวัดใจกันว่าจะได้หรือเปล่าครับสำหรับริคาโดฮอสตานะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมจะเอามายืนกลางรุกครับตัวนี้กลางรุกได้ปีกก็ได้เช่นเดียวกันครับ stat boost เต็มปึ้งโอ้โหสวยมากส่วนตัวรู้สึกว่ากลางรุกเนี่ยมันค่อนข้างขาดเว้ยคุณผู้ชมครับยูเซเล่นหน้าอะไรเงี้ยแล้วก็กลางรุกมันจะหายไปใช่ไหมครับที่จริงจะมีฟูเต้แต่ฟูเต้กลางรุกผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับตัวนี้ได้เท้ามา 5-4 ก็จริงครับอาจจะไม่ใช่2เท้าก็จริงครับแต่ความเร็ว speed ต้นเนี่ยผมถือว่าทำได้ดีครับจบสกอร์ดีคุณผู้ชมครับดูฮะยิงโค้ง143ยิงไกล140ครับและที่สำคัญตัวนี้เป็นปี 25 TS ครับถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมยากครับคุณผู้ชมแต่คือใจผมก็อยากจะลองเสี่ยงดูก่อนครับถ้าเกิดว่ามันแบบว่าขาดเยอะจริงๆอะไรเงี้ยผมก็อาจจะเอาโรนัลโดบัลลงดอร์ก่อนนะครับเพราะบัลลงดอร์เนี่ยเราสามารถซื้อได้เลยครับอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนครับมาดูกันก่อนครับเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวจะมีแพ็คด้วยนะครับเป็นแพ็คไทเบสอ่ะค่อยมาว่ากันคุณผู้ชมฮะมาแล้วก็วันที่ผมอัดคลิปวันนี้วันที่31แล้วก็คือแบบว่าสิ้นเดือนละคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันว่ายอดเติมเนี่ยจะยังศูนย์หรือเปล่าแต่ผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนทราบดีครับว่าเราเนี่ยจะไม่มีการเติมเลยแม้แต่บาทเดียวสำหรับสายฟรีครับอันนี้คือสบายอกสบายใจได้แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเปิดให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเล่นตรงนี้ก่อนคุณผู้ชม ตรงนี้มานะครับโหได้ SVP มาแค่วันเดียวเองนะครับตรงนี้รับมามีการ์ดบวก8ตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากลอตเตอรี่กันก่อน 132 ชิ้นนะฮะคุณผู้ชม let's go นะครับ SCP ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผมน่าจะเหลือประมาณ 2-3 วันประมาณเนี้ยนะครับเดี๋ยวเปิดให้เช็คนะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับแล้วก็ตอนนี้คือเรียกได้ว่าเพิ่งตื่นครับเพราะว่าถ้าจำไม่ผิด SCP มันจะหมดปะวะผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันก็เลยแบบว่ารีบมาอัดคลิปหน่อยครับอาจจะมีการพูดที่แบบว่าเบลอๆบ้างขออภัยครับมาดู BP กันต่อครับผม150 ชิ้นครับรับมาเรามีเริ่มต้นเนี่ยประมาณ10ใช่ไหมเราต้องการ28โห28เลยเหรอ ถามว่าแพงไหมก็แอบแรงอยู่ครับแต่มัน TS อะเนาะคุณผู้ชม นะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องยอมเสี่ยงก่อนครับไม่ได้จริงๆเนี่ยค่อยหันไปหา CR7 บัลลงดอร์แล้วกันครับเอ้ยไม่ใช่บัลลงดอร์ Best Legend นะครับอ่ะตรงนี้ 1.6 ล้านล้านครับเบ็ดเสร็จได้มา12อ่ะ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นไป13ครับ ขอ13เถอะเลขสวย ปึ้งมา 300,000 อย่างนี้ถึง13ล้านล้านครับเดี๋ยวขออนุญาตดูราคาก่อนฮอสตา 28.2 เรามี 13.2 เราขาดอีก15ล้านล้าน โอ้15ล้านล้านเฮ้ยมันดูเยอะเหมือนกันนะคุณผู้ชมSCP ของเราตอนนี้เหลือ3ชั่วโมง45ครับแล้วก็ตรงนี้อีก1วันปรับเป็น2 2 แล้วก็4วันเท่านั้นส่วนหน้าตาการ์ดประมาณนี้ครับผมมีแค่ประมาณ89ใบคุณผู้ชมไม่ได้ถือว่าเยอะเลยครับและหลักๆก็จะมีใบนี้ครับ มาดูกันว่าจะมีแบบว่าแสงม่วงหรือว่าหลักล้านให้เรารับชมหรือเปล่าครับผมชอบใจฝากกดไลค์กดติดตาม channel NagsTV ครับของอาจจะไม่ได้เยอะมากเนาะคุณผู้ชมด้วยความที่เราต้องอัดกลางเดือนแล้วก็สิ้นเดือนอะไรเงี้ยมันจะได้เปิดประวัติการเติมให้คุณผู้ชมได้รับชมด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ขออภัยด้วยถ้าเกิดว่าของมันไม่บึ้มบั้มซัมเบ้เหมือนสายเติมครับแต่โปรดจงรู้ไว้ว่าสายฟรีเราก็อยู่รอดครับคุณผู้ชมไฟอะผมว่าไฟแน่เว้ยแต่ไฟม่วงอะมีหรือเปล่าแล้วบัลลงดอร์อิตาลี มาลดินี่เหรอน่าจะได้แค่บวก5ป่ะ เมาดีนี่บวก5จริงๆครับ โอ้แสดงว่าบวก8เกลือโอ้แล้วน่าจะได้ตัวนี้เลยครับบวก7ใช่ไหมคุณผู้ชม โอ้โหอย่างเกลือครับได้สลาตันด้วย 80,000 โอ้โหเส้นนี้เกลือมากครับ เบ็ดเสร็จเราได้แค่ประมาณ 1.5 ล้านล้านเท่านั้นเองครับถ้าออกแบบนี้ผมพูดตรงๆว่าซวยแล้วคุณผู้ชมครับโอ้โหขาด15ล้านพี่ออกล้านเดียวครับเอามาครับเหลือแพ็คไอตัวโกนะที่เรายังไม่ซื้อแล้วก็จะมีแพ็คนี้ด้วย silver ด้วยครับไอตัวแพ็คแพลตินัมเอ้ยไม่ใช่แพลตินัมพรีเมียมเนี่ยเราซื้อตั้งแต่คลิปที่แล้วไปแล้วนะคุณผู้ชมอ่ะได้ตรงนี้มาอีก2แพ็คคุณผู้ชมครับแต่ข้อดีคือเราจะได้ BP เนี่ยจากตรงนี้อีกประมาณ2ล้านล้านนี้ 800,000 ครับแล้วก็ตรงนี้ 1.8 ล้านล้านครับเบ็ดเสร็จขึ้นไป 15.8 ละคุณผู้ชมแล้วก็ก่อนไปรับชมการ์ดใบนี้นะครับฝากเอาไว้หน่อยครับผมนะเพจของเรามีบริการรับออนฟีฟ่ารับทำ quest พาส quest หลักยังไงใครที่สนใจก็สามารถเด้งแชทมาได้ที่แฟนเพจลิงก์แฟนเพจเนี่ยจะอยู่ด้านล่างเลยนะครับคุณผู้ชม ไปครับ มาดูกันครับว่าร่ำรวยหรือว่าร่ำร้องครับโอ้จะให้มันออก10ล้านล้านนี่ก็ น่าจะยากอยู่ฮะคุณผู้ชมปึ้งมาโอ้โหจบแล้วโปรตุเกส โอ้โห ใครครับเนี่ย โคตรเกลือโจเซ่ฟอนเต้ บวก8มาเป็นโดโนแวนคือถ้าเราอยากได้ไอตัวริคาโดฮอต้าผมว่าเราต้องขายนักเตะจากทีมเราเว้ยคุณผู้ชมอ่ะถ้างั้นก็ลองขายดูก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวขายราคาปกติแล้วกันนะคุณผู้ชมตรงนี้เราจะได้มา2ล้านหักภาษี <laughs> ผมว่าสัก1.8 ล้านนะคุณผู้ชมน่าจะได้อยู่ครับเบ็ดเสร็จเนี่ยตังค์น่าจะประมาณ16 17นะครับอย่างมากเนี่ยก็ประมาณ18ล้านผมว่าไม่เกินนี้ครับก็ถ้าในเมื่อมันห่างเยอะขนาดนั้นคุณผู้ชมครับผมจะเป็นต้องซื้อตัวนี้ละกันคุณผู้ชมสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดปี Best Legend นะครับแต่ขออนุญาตรับสัก 8.5 แล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่ารอสักครึ่งชั่วโมงไม่ได้จริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อเอาครับสำหรับราคานี้
A few moments later.
เฮ้ยผมรอครึ่งชั่วโมงได้แล้วนะคุณผู้ชมทำไมมันออกแค่นี้วะเนี่ย คือข้างล่างนี้ไม่ออกจริงๆหรอ เฮ้ยมันก็แหมมีคิวเดียวนะโอ้แต่บางตัวคิวเยอะครับคุณผู้ชมโอ้แต่พวกข้างล่างเนี่ยผมบอกเลยว่าออกยากแน่นอนครับ ทำไมเปิดกันเยอะขนาดนี้ครับเนี่ยโอ้มันจะออกชาติไหนแล้วครับเนี่ยคุณผู้ชมแต่เมนหลักของเราก็ถือว่าขายออกถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับคุณผู้ชมเอามาเดี๋ยวเรามารับตังค์กันก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันผมดูทรงละโรนัลโดเนี่ยอาจจะต้องได้กดซื้อแล้วล่ะ นะครับใจแข็งเหลือเกินพวกคุณเอ้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ซัดไปเลยครับ 20% ครับตรงนี้ 20% ตรงนี้ 20% ไปครับหลักหมื่นผมเอา 10% พอนะคุณผู้ชม เบ็ดเสร็จเราจะได้มาตรงนี้1ล้านล้าน แค่นี้จริงๆเหรอในคลิปเนี้ย อู้ทำไมไม่เปิดเกลือจังเลยครับแพ็คกับไม่ปังของดองกับไม่ปังนะครับปังอย่างเดียวคือปังปีนาศนี่แหละฮะคุณผู้ชมส่วนโรนัลโดเนี่ยผมมีการ bet ขึ้นไป 8.7 ล้านล้านก็ยังไม่ใจอ่อนคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นก็อ่ะผมว่าราคาก็ไม่ได้ถือว่าขี้ริ้วขี้เหร่อะไรครับกับตำแหน่งที่เราขาดอยู่คุณผู้ชม 9.27 ล้านล้านสำหรับโรนัลโด Best Legend คุณผู้ชมฮะซื้อมาเลยครับ อ่ะเรียบร้อยฮะก็ตามนั้นแหละฮะ ตอนแรกว่าจะเก็บไปซื้อไอ้ตัวฮอต้านะแต่ผมดูตังมันขาดเยอะเกินคุณผู้ชมไม่น่าไหวจริงๆฮะได้มาแล้วครับสำหรับโรนัลโดครับอันที่จริงถ้าผมขายพวกยูเซบิโอขายอะไรเงี้ยผมว่าฮอต้าน่าจะได้นะคุณผู้ชมแต่ผมไม่อยากพังทีม นะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าซื้อมาซื้อกลับแล้วเราเป็นสายฟรีเนี่ยมันค่อนข้างเจ็บครับเวลาเราซื้อแล้วเราบอกว่าขายอะไรเงี้ยมันโดนหักภาษีอะไรเงี้ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มครับอย่างโรนัลโดเนี่ยอันที่จริงเนี่ยเหมือนเราซื้อประมาณ11ล้านนะเพราะส่วนต่างเราเสียไปประมาณ 2.2 ล้านล้านครับอ่ะแล้วก็คลิปนี้ตังเราจะเหลืออยู่ 7.5 ล้านล้านเดี๋ยวไว้ไปสานต่อในคลิปต่อไปแล้วกันคุณผู้ชมอ่ะตรงนี้ก็ขออนุญาตติ๊กออกมาก่อนครับอ่ะที่จริงเราจะขาดกลางรับอีกตัวหนึ่งนะแต่ผมเก็บตังค์ไว้ก่อนแล้วกันคุณผู้ชมหลุยส์ฟิโก้โอ้ราคาตกขนาดนี้เลยเหรอ แจมได้ไหมคุณผู้ชม <laughs> ไหนๆก็ไหนๆเราแจมได้ไหมปกติมัน 7-8 ล้านไงครับสำหรับหลุยส์ฟิโก้อ่ะตังค์ไม่ได้ใช้แล้วก็แจมไว้ก่อนแล้วกันครับส่วนเดโก้ดาโลตังค์ยังไม่ถึงเนาะไอ้พวกนี้ตังค์ยังไม่ถึงครับอู้แล้วฮอต้ามีต่ำโมไม่ต่ำครับคุณผู้ชมมี2ตัว คือถ้าทรงเนี่ยเราตั้งต่ำน่าจะได้ครับ แต่ตั้งที่ไหนตั้งก่อนครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ตามธรรมเนียมก่อนจากกันคุณผู้ชมครับ เราจะต้องมาเปิดประวัติการเติมวันนี้วันที่ 31 อย่างที่ผมบอกครับ อันนี้คือสิ้นเดือนแบบว่าสุดๆแล้วพอนี่เลยครับ 1 ตุลาถึงวันที่ 31 ตุลาเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะรีสลับเดือนต่อไปนะครับ และนี่ครับผมนะสำหรับประวัติการเติมของ ID นี้ครับยัง0 FC และจะ0 FC ตลอดไปนะครับตราบใดที่เรายังทำซีรีส์สายฟรีอยู่เราจะไม่เติมแม้แต่บาทเดียวครับ อ่ะ คลิปนี้คิดว่าไม่น่ามีอะไรเพิ่มเติมก็ผมนะก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช anel NagsTV ครับ ถ้าเกิดว่าคลิปมันสั้น เดี๋ยวเราจะลุยไฮไลท์ต่อเลยแล้วกันครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าโรนัลโด Best Legend เนี่ยจะเก่งกับที่ผมเสีย 2 ล้านล้านหรือเปล่าคุณผู้ชม ไปรับชมไฮไลท์กันได้เลยครับ
Never gonna make it.